Ford Everest รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวคือภาพสะท้อนของพลังผสมผสานกับความประณีตอย่างลงตัว SUV รุ่นนี้ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางเท่านั้น แต่ยังมอบประสบการณ์อันล้ำสมัยสำหรับผู้ที่ใส่ใจทั้งความสะดวกสบายและสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการผจญภัยนอกเส้นทาง Ford Everest คันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการด้วยดีไซน์ที่ทรงพลังและการตกแต่งภายในที่เหนือระดับ รูปลักษณ์ภายนอกของ Everest นั้นโดดเด่นสะดุดตาด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมขอบโครเมียม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำและกันชนหน้าที่แข็งแกร่งสีขาวของตัวรถเพิ่มความหรูหราให้โดดเด่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับหลังคาสีดำ ราวหลังคาและกระจกหลังที่มีความเป็นส่วนตัวอย่างลงตัว มุมมองด้านหน้าสื่อถึงความมั่นใจและความสง่างามในทุกสภาวะ ด้านข้างของรถเผยให้เห็นสัดส่วนที่สมดุล ช่องล้อที่แข็งแกร่งล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ทรงพลังแม้ในขณะจอด รายละเอียดที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน เช่นมือจับประตูแบบเรียบและขอบหน้าต่างโครเมียม ช่วยสร้างความรู้สึกเรียบหรูและมีระดับ ด้านท้ายของรถติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัยฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าและกันชนท้ายที่เน้นความเรียบง่ายแต่โดดเด่นทุกมุมมอง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับความเงียบสงบและหรูหราที่ผสานเทคโนโลยีเข้าไว้อย่างชาญฉลาด ห้องโดยสารสีขาวให้ความรู้สึกปลอดโปร่ง สบายตาที่นั่งหุ้มหนังสีขาวคุณภาพสูง เย็บอย่างประณีตเพิ่มความรู้สึกหรูหราพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแผงคอนโซลที่ล้ำสมัยและแสงไฟ ambient light รอบคันช่วยยกระดับบรรยากาศภายในให้เหนือกว่ารถ SUV ทั่วไป หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด สิบสอง นิ้วเป็นหัวใจของระบบ Infotainment พร้อมซอฟต์แวร์ Sync สี่ เอ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและการอัปเดตแบบ โอ ที เอ นอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแบบปรับแต่งได้ และเครื่องเสียง Bang แอนด์ Olufsen ระบบเสียงรอบทิศทางที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม พร้อมแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านขุมพลัง Everest สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดและเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดมหาศาล กำลังมากกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านความปลอดภัย Everest มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมหยุดออกตัว ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะสามารถปรับโหมดตามสภาพพื้นผิว เช่นโคลนหิมะทรายและหินพร้อมระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันและล็อกเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ ห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบายทุกตำแหน่งที่นั่งด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สาม โซนหลังคาพาโนรามิกเปิดรับแสงธรรมชาติ เบาะนั่งแถวหน้าและแถวที่ สอง มีระบบทำความร้อน พื้นที่กว้างขวางเงียบสงบพร้อมฉนวนเสียงที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน ทุกองค์ประกอบได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงผู้โดยสารเป็นหลัก ทางด้านความปลอดภัยความสะดวกและประสบการณ์การเดินทาง Ford Everest สองพันยี่สิบห้า สีขาวจึงไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่คือพาหนะคู่ใจที่พร้อมตอบสนองทุกการเดินทางอย่างมีสไตล์ ทั้งรูปลักษณ์ฟีเจอร์เทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักเดินทางผู้บริหารหรือผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและต้องการความมั่นใจทุกเส้นทาง วิดีโอนี้นำเสนอโดย Auto Vibe ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า รถหรูและนวัตกรรมแห่งอนาคตจากทั่วโลก หากคุณหลงใหลในโลกยานยนต์ยุคใหม่และต้องการอัปเดตเทรนด์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกการเดินทางสู่อนาคต รถคันโปรดคันถัดไปของคุณอาจอยู่ในวิดีโอนี้ก็ได้ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แปลเป็นภาษาอื่น หรือใช้ในรูปแบบสคริปต์ภาคก็แจ้งได้เลยครับ